ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในวันนี้ด้วยนะครับคุณได้รับบัตรการีนา2,500เพชรไปเลยฟรีๆนะครับผมนะถ้าน้องๆอยากได้แบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะผมน้าตาคอมเมนต์ในดวงใจพี่ก็จะแจกให้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับรีบกันคอมเมนต์นะครับผมโอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเมกาทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมการีนาเฟรย์ไฟเยอร์นะครับวันนี้พี่นายก็จะมาแจกโค้ดนะครับเป็นโค้ดทางด้านของ โฆษณาทย่ข้ามนะครับผมนะ้นเป็นโฆษณาที่แบบให้ทุกคนได้มีเงินมีทองใช่นะครับผมนะแนะนำว่าโฆษณาที่ข้ามเด็ดขาดนะครับผมนะแล้วผมนะคุณเล่นเกมยิงปลาแล้วผมนะรับรองว่าคุณจะได้เงินไปเติมวอวเล็ตแน่นอนครับพี่จะได้บอกคุณนะครับว่ากดปุ่มนี้ผมนะนี่นะครับเป็นเสน่หนทุกคปบึ้บนะครับผมนี่ครับมันก็จริงอัตลบมาท่านครับผมเราก็จะหันเงินแล้วผมนะคือเราจะเอาเงินน่ะเราจะเอา p o i ตรงนี้ครับผม p o i ที่หนึ่งแสนหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะครับเอาไปแลกเป็นเงินจริงได้นะครับผมนะจะบอกว่า้องกรรวยนี่ครับผมได้แล้วโอ้้้้โโโหหอผมไดแลวทุกคนนะ ครับเล่นแบบน the like yeah, right um> ี้ง่ายๆครับผมน้องๆก็สามารถดาวน์โหลดกันได้นะครับผมโดยส่วนนี้พี่จะทิ้งใต้คลิปน่ะนะแต่ถ้าทุกคนโหลดในนามพี่นะครับทุกคนก็จะได้หนึ่งแสนฟอยต์ไปเลยฟรีๆนะครับเหมือนดิงปลาแล้วท่านผู้ชมครับแต่ถ้าน้องๆไม่โหลดใต้ลิงก์ของพี่นะครับน้องๆก็จะได้แค่สองหมื่นนะครับผมแต่ถ้าน้องๆโหลดลิงก์ใต้คลิปพี่ก็จะได้ประมาณหนึ่งแสนบาทจรวดเป็นเงินที่เขาแจกแล้วก็ประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นนะครับผมโอเคไปด่วนเลยมีเกมมากมายทุกคนเลยนะครับเป็นเกมดิงปลาเกมไพ่นะท่านผู้ชมครับไป เนี่ยบมอเครับ AK มังกรขาวแล้วก็ลูกซองไฟนะครับเอาไปเลยครับไปเลยฟรีๆนะผมนะแต่ถ้าคอมเมนต์ในแบบว่าเออมาเม้่แรกนะครับพี่นายก็จะแจกเพชรให้นะครับผมนะหนึ่งพันสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเพชนะครับอยู่ที่อกร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับสำหรับคนน้องสำหรับคนที่มาเม้่แรกนะครับพี่จะแจก2 1 8พั่งให้เลยนะครับผมฟรีๆเลยนะครับผมนะถ้าใครไม่อยากพลาดแบบกิจกรรมแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ อย่าวลาติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับถ้าไม่กดกระดิ่งคือมันจะไม่แจ้งเตือนนะครับจะมาเมนสุดท้ายนะครับและเรียนนะครับเดี๋ยวถ้าคอมเมนต์ในดนใจนะครับพี่นายก็จะสุ่มแจกให้เหมือนเดิมนะครับโอเคก็สําหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคอมประกอบเสร็จพี่นายก็จะกลับมาสตรีมเกมเหมือนเดิมแล้วก็จะกลับมาไลฟ์สดแจกโค้ดแจกบัตรคาริน่าเหมือนเดิมนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผมบายครับ